เจ็ด เหตุผลที่คน Gen Z หันมาทำธุรกิจประกันชีวิต หนึ่ง ไม่อยากติดกรอบ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น Gen Z ให้ความสำคัญกับอิสระมากกว่าความมั่นคงแบบเดิม งานประกันชีวิตคือธุรกิจที่เขาสามารถกำหนดเวลาทำงานเองได้ ไม่ต้องรอใครสั่ง และไม่ต้องตอกบัตรเข้าออก สอง รายได้ตามความสามารถไม่จำกัดเพดาน ในยุคที่งานประจำขึ้นเงินเดือนปีละไม่กี่เปอร์เซ็นต์ คน Gen Z เริ่มมองหาอาชีพที่รายได้โตเท่าความพยายาม และธุรกิจประกันชีวิตตอบโจทย์ข้อนี้เต็มๆ เพราะรายได้ขึ้นอยู่กับยอดขายไม่ใช่ตำแหน่ง สาม ใช้ skill โซเชียลได้เต็มที่ คน Gen Z ถนัดใช้โซเชียลอยู่แล้ว ทั้งทำคอนเทนต์ รีวิว หรือเล่าเรื่องราวส่วนตัว พอเข้าสู่วงการประกันชีวิต พวกเขาก็ใช้ skill นี้ในการสร้าง Personal Brand ดึงดูดลูกค้าได้แบบธรรมชาติ สี่ มีความหมายและคุณค่าต่อชีวิตคนอื่น ต่างจากอาชีพขายทั่วไป ธุรกิจประกันชีวิตคือการขายความมั่นคงในวันที่ลูกค้าไม่อยู่แล้ว คนรุ่นใหม่หลายคนบอกว่ามันเป็นงานที่รู้สึกดี เพราะได้ช่วยคนไม่ใช่แค่ได้กำไร ห้า เติบโตเร็วไม่ต้องรออายุงาน ในองค์กรทั่วไปต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ในธุรกิจประกันชีวิตถ้าคุณมีผลงาน คุณสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำทีมได้ในเวลาไม่กี่เดือน หก มีระบบการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บริษัทประกันชีวิตและทีมที่ดีจะมีระบบ training ครบทั้งด้านความรู้ การขาย การสื่อสาร และการบริหารทีมทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าได้เติบโตทุกวัน เจ็ด สร้างธุรกิจของตัวเองได้จริง สุดท้ายนี่ไม่ใช่งานลูกจ้าง แต่คือธุรกิจส่วนตัวที่สร้างเป็นมรดกให้ครอบครัวได้ คน Gen Z จำนวนมากมองเห็นว่าการเริ่มต้นตั้งแต่อายุน้อย คือการสร้างอนาคตที่มั่นคงในแบบของตัวเอง สรุปคน Gen Z ไม่ได้หนีความยาก พวกเขาแค่ต้องการอาชีพที่ให้อิสระความหมายและการเติบโตไม่จำกัด และธุรกิจประกันชีวิตคือคำตอบของทั้งหมดนั้น สนใจพูดคุยโมเดลธุรกิจและระบบที่ใช้ในการทำงาน เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจทำงานประกันชีวิตทัก inbox พี่เจฟได้เลยครับ